พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดกับคุณพี่คนสวยของน้องจอยค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังเปิดพื้นที่ไว้ให้ โอ้ย เห็ดแม่ไก่แม่ บานเต็มที่ ใหญ่เต็มที่พุ้น เดี๋ยวพามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณพี่คนสวยของเรา พี่แอนค่ะ พูด <laughs> ปาด โอ้ย สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด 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 ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี โอ้ย พุ้นเต็มไปหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นน่ะมา โอ้ย อันนี้ทางนี้จ้ะ ปาด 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 พุ้นน่ะ
กินเบิดหมู่บ้าน
กินเบิดตำบล <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้เอาไปตากแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ
ตากแห้งเอาไปชุบแป้ง
เอาไปเฮ็ดเห็ดสามรสนี่สุดยอดเลย น้องก้อยเฮ็ดมาให้กินมื้อนั้น มันเฮ็ดสู่คุณพี่กินอยู่ พุ้นน่ะ สุดยอดจริงๆ ใหญ่มาก ใหญ่เกินไป โอ้ย กรอบคักเนาะ แตะค่อยๆ ก็บ่แห้งแล้ว
มันอวบเต็มที่
ค่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี หรือจะให้น้องจอยงัดคุณพี่ถ่าย
โอเค เนาะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มางัดเห็ดเด้อ โอ้โห เอาไปตากแห้งเด้อจ้าเด้อ ตากแห้งกลับเมืองไทย โอ้ย น้ำแม่นบ่คะ พุ้นน่ะ โอ้ย มันก็แก่เต็มที่แล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอวบอันยังอวบอันอยู่เลยค่ะ ใจเบิ่งข้างล่างเพิ่น เพิ่นบ่ได้เฒ่าเด้อ พุ้นเด้อ บ่ได้เฒ่า งัดเป็นกอมาจังซี่ แล้วเฮาก็ตัดจังซี่ออก แล้วเฮาก็เอาเป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นแผ่น เป็นดอกไปใส่ตะกะต่าเฮาให้มันเรียบร้อย โอ้ย แมงก็บินเข้าหูดัง <laughs> ตัดแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ตัดแล้วก็เอาเชื้อเพิ่นน่ะถิ่มไว้ในป่า หมกไว้ในป่าคือเก่าพุ้น ปีหน้าฟ้าใหม่มาเพิ่นก็เกิดขึ้นมาให้เฮาเก็บคือเก่าพุ้น โอ้ย ตากแห้งแล้วไปเฮ็ดเห็ดสามรสเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ทำเห็ดสามรสอร่อยมากจ้ะ บ่ต้องไปตากแห้งก็ได้ เอาไปแล้วไปฉีก ฉีก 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 แล้วก็ไปผสมแป้ง ผสมรสดี ชูรส เกลือ พริกไทย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอด ทอดแล้วก็เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มไว้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปทอดออกมากรอบๆ แล้วไปคลุกใส่น้ำจิ้ม เอามากินได้เลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็แห้งแซ่บตัวนี้เด้อ โอเคค่ะ เว้าดูหลายมา <laughs> ตัดออกให้เบิ่งเนี่ย โอ้ย มันเกี่ยวกันอยู่ข้างล่างไหมคุณพี่ คุณนะ ฟังเสียงไอ้ตัดเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ เสี้ยนในการเก็บเห็ดบอกคุณนะตัดก็ยังตัดเสี้ยน <laughs> ย่องเจ้าของ <laughs> เสี้ยนคักเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาไปดึงหญ้าดึงหยังมันออกแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ฉีกตากแดดไป แต่ว่ามื้อนี้แดดบ่มีตากลมไปก่อน ตากลมไปก่อน <laughs> อาทิตย์หน้ามีแดดอาจารย์สิเตาเอาไปออกไปใส่แดด ตอนนี้ตากลมไปก่อน สุดยอดค่ะสุดยอดโอเคผ่านไปหนึ่งช่อค่ะ เอาก่อนเอาไว้ไว้ดีก่อน อยู่ที่เด้อเธอเด้อผู้นำเป้าจักหนักบ่หนักแล้วจะว่านี่ขวมดุ่มลงเลยล่ะไว้ไว้นี่ก่อน พี่ยืนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวน้องลูกพี่ที่หงายหลัง พุ่นน่ะ แต่ที่มาหอดตรงนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เขาก็ตัดเอาจังสีแล้วจ้ะโอ้ยงวนลงมาเจ้า <laughs> มันก็อยากมานำมันงอกมันเหงา มันสิตัดออกมาให้เบิ่งแผ่นหนึ่งโอ้ยขาด กรอบคัก โอ้ย พุ่นน่ะ คักบ่คักพุ่นน่ะ ใหญ่ซ้ำฟ้าเฮือนแล้วโลด สุดยอดอีหลี คักขนาดจะเป้ย ใหญ่ก็ฟ้าใหญ่ก็หนาจอยอีก ที่จริงเอนจอยก็หนาใหญ่อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่หนาใหญ่ใหญ่ก็หนาเอนจอยอีก สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะขาว กรอบ ไอ้รุ่นนี้กรอบจ้ะพันธุ์นี้กรอบมันจะมีแบบกรอบกับแบบหยาบด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอมเห็ด ว่าน้ำคนมาเก็บเห็ดว่าน้ำคนเลาะป่าเลาะดง แต่ผัวฝรั่งก็แทนที่สิสุขสำบายขอให้สุขสำบายเด้อแต่ว่าเจ้าของอะมักยากหนายาก เรื่องของจอยพูดแล้ว <laughs> อ่ะกองไว้นี่ก่อนจ้ะกรอบคักคุณพี่เอ้ย แตกเปาะเปาะหลุด อันนี้เป็นไงคะโอ้ยนี่ก็สวย ใช่ละใช่ละปุ้ย โอ้ยมาทำตัดอยากมาก็มาหมดนี่แหละมาซะ ตัดทีเดียวเอ้ยค่ะข้าไอ้เกิดโอ้ปุ่นน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย ปุ่นน่ะ สุดยอดอันนั้นเอาไว้แค่นั้นละค่ะ อันนี้ ออกมา ปุ่นน่ะ ไปทางกอทางปุ่นค่ะ อันนี้กองไว้นี่นะค่ะเด้อ แต่จะหัก กรอบคักนี่ อันนี้เขาจังไปตัดออกดำๆเนี่ยมันอยู่ใต้ตอนมันดำ ดำดินบ่เป็นหยัง โอ้ยเนาะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ อุ้ย ข้างล่างนี่ เธอสิออกบ่คะเธอสิออกดีๆหรือใส่สันโอ้ยเราก็อยากออกมือเกาะคือว่าละพี่เลย ออกมือเกาะออกมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ผู้ใดว่ามันเฒ่า โตเต็มที่จ้ะ นี่ก็บ่คมดอก บ่รับจักเทื่อมีแต่ใส่กับใส่ <laughs> จากนั้นก็ตัดจังสีออก ป้าก็ได้ไปเลือกออกอยู่ดีอยู่บ้านเฮา โอ้ยขาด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  พุ่นน่ะขึ้นเหนือไกลเด็ดเลย นี่ก็ออกซะ พุ่นจ้าพุ่นน่ะ ขึ้นเหนือไก่เตี้ยเลยพุ่นน่ะ แล้วบ่ได้เฒ่าเด้นี่แล้วกำลังพอดีพอดีจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปฮอดบ้านฉันก็เอาเธอออกอยู่แล้ว พุ่นน่ะ สุดยอดเลย ขาวสวยขนาดอุ้ยนี่เนี่ยไม่มี สุดยอดเลยคุณพี่เอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยอย่าหลุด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  อย่าหลุด อย่า สวยงามค่ะ กรอบโอ้ยอย่าเฝ้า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 โอเค ขอบอยากซั่วเบิ่งแน่นี่ โอเคสีก็ได้นี่ พุ่นน่ะความสวยงามของเพิ่นน่ะคือเนื้อไก่เด้เลยคืออกไก่จับเบิ่งแน่นี่สีก็มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นสุดยอดเลยพุ่นน่ะ เด็ดเนาะคุณพี่เนาะ
อืม
สวยมากสวยมากพุ่นน่ะ
จอด
เด็ดอีหลีโอ้ย ได้เบียกเฮ็ดอีกแล้ว
อืม
หล่นกระบุงใหญ่เฮาอีกแล้ว เดี๋ยวเอาใส่กระบุงกัน
เอาวางเรียงให้มันเยอะๆแล้วก็ถ่ายอีกรอบ กองพะเนินเทินทึก
เชิญทึก ก็เอา
โอ้ยกินทั้งหมู่บ้าน
อันนี้เรามาตัดเอา ความสวยเลยเนี่ย คุณพี่อย่าตะแคงแบบนั้นค่ะเดี๋ยวคุณพี่ต้องขาต้องแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวผู้ชมหงายตบแขน เนี่ยนี่ อาจารย์ต้องจะได้เบิ่งก่อนนี้งาม ไอ้จะโอ้ โอ้ยมีดปาดยังกระบอกเขา
ไปลาบเนี่ยคือจะอร่อยเนาะ
ค่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ แต่ก็ติดหยังกันกระดอกกระเดี่ย ตัดตีนมันออกที่ไหนแล้ว เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดู ความสวยของเห็ด จะงามบ่งามละคุณ สวยบ่สวยละค่ะ ความสวยของเห็ดนะ สุดยอดเนาะคุณพี่เนาะ สวยงามมาก เลิศอีหลีค่ะ โอเคค่ะ คุณพี่ พอเซาเล่นแล้ว <laughs> เก็บเห็ดเข้ากะต่า <laughs> อ๋อ เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ้น สิเอาขึ้นไปตากใส่อันนั้น ใส่เทิงไอ้ชั้น เห็ดแห้งในนั้นสิเอาใส่ถุงแล้วสิเอาเห็ดอันนี้ขึ้นไปตากลมไว้จ้ะ พุ้น 2 ทุ่มแล้วค่ะ นี่คือเนื้อไก่เดี้ยเลย สะออนว่าปีนี้ตากได้หลายคัก ปีหน้าสิหอบไปอย่างคักเลยจ้ะ สุดยอดอีหลีพุ้น เสียอย่างเดียวเวลาฉีกออกมาแล้วมันสิเป็นดำๆ มันก็เริ่มเป็นสีน้ำตาล สักพักไปก็สิเป็นสีดำ ยิ่งแห้งยิ่งเป็นสีดำคัก แต่ว่าเฮ็ดเห็ดสามรสนี่แซ่บคักเด้อจ้ะเด้อ สิไปตากเห็ด สิไปหาอาบน้ำนอนแล้วพ่อแม่พี่น้อง พรุ่งนี้จะไปทำงานแล้วจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ